สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปัจจรีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA รับมอบประกาศนียบัตรรับรองระบบการกำกับดูแลด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามมาตรฐาน ISO/IEC 38500:2015 หลังจาก PEA ได้นำแนวปฏิบัติมาใช้กับทรัพยากรเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีอยู่ อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งส่งผลโดยตรงกับการดำเนินงานของ PEA อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับมอบประกาศนียบัตรรับรองระบบการกำกับดูแลด้านเทคโนโลยีสารสนเทศตามมาตรฐาน ISO/IEC 38500:2015 โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดูแลการบริหารจัดการเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพจนผ่านการรับรองตามมาตรฐานสากล ISO/IEC 38500 ในขอบเขตระบบการกำกับดูแลเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับการกำกับดูแลด้านการบริหารจัดการเทคโนโลยีดิจิทัลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นการยกระดับขีดความสามารถของการกำกับดูแลและบริหารจัดการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT Governance หรือในชื่อย่อว่า ITG ในการขับเคลื่อนแผนงานโครงการต่างๆด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประโยชน์คุ้มค่ามีการบริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสมและใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการรับรองมาตรฐานสากล ISO/IEC 38500:2015 ในครั้งนี้ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับองค์กรที่จะมุ่งมั่นในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมายกระดับการให้บริการลูกค้าและเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานให้มีความยั่งยืนต่อไป
ความร่วมมือร่วมใจของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนได้รับประกาศนียบัตรการรับรองระบบการกำกับดูแลด้านเทคโนโลยีสารสนเทศจะทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสามารถยกระดับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและยังสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ที่ได้มีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้มากขึ้นด้วยค่ะติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปัจจรีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ